คือ The Comedian ไปทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 2ซีซั่นนะครับอยากจะเรียนให้ทราบว่าไปทั้ง2ซีซั่นก่อนบ่ายไปทั้งหมดนะครับดารารับเชิญอย่างที่ตรังเนี่ยมีคุณเอกชัยมีคุณแพทมีดารานักแสดงที่จะไปร่วมงานกับเราค่อนข้างเยอะแล้วก็มีจักริงที่เห็นที่เดินอยู่นะครับแล้วก็มีมายากลโชว์คือจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
festival นะฮะจะเป็น festival ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ
โอ้โหก็คือเดินตั้งแต่หน้าประตูงานนี้ได้ชมตลอดทาง
ทั้งหมดเลยคือตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับถ้าท่านได้ดู4 โมงเย็นเนี่ยเป็นอย่างไรจะได้เห็นกันหมดเลยนะครับเป็นงานทั้งหมดฉะนั้นทั้งเวทีบนมหกรรมขำกระจายคือตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับจนถึงเที่ยงคืนสนุกสนานแน่นอนครับ
ลีกภูมิภาคท่านบอกไว้แล้วว่าเราโฟกัสไปที่ 12 สโมสร
ค่ะ
แล้ว 12 สโมสรที่ให้ความอนุเคราะห์กับบริษัทกับกรบ่ายหรือกับมหกรรมขำกระจายที่เราจัดไปทั้งหมดนี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสโมสรตรังจังหวัดตรังซึ่งเป็นบ้านเกิดซึ่งวันนี้คุณจ่ายประธานสโมสรก็มานั่งอยู่ในที่นี้งั้นขอเรียนว่า 12 สโมสร 12 จังหวัดที่เราจะไปคืนความสุขให้ที่ธนาคารออมสินจะไปคืนความสุขให้ที่ PPTV จะเข้าไปดูว่าใน 12 พื้นที่นี้จะมีกลุ่มที่เราจะทำความสุขให้เรานำความสุขไปสู่ถึงบ้านนะมีจังหวัดไหนบ้างนะครับก็ได้แก่จังหวัดตรังนะครับวันที่ 30 แล้วก็มีสุพรรณบุรีมีสระแก้วมีอุบลราชธานีนะครับ สโมสรสมุทรปราการนะครับแล้วก็มามีสโมสรของขอนแก่นนะครับมีนครสวรรค์มีแพร่นะครับท่านแม่เลี้ยงติ๊กมานั่งอยู่ที่นี่เองท่านยืนยันว่าที่แพร่เต็มที่นะครับคนดูต้องไม่ต่ำกว่า10,000 คนนะครับวันนี้เราได้คุยกันเรื่องของฐานคนดูว่ายังไงก็แล้วแต่ต่อให้คนดูมาดูงานคอนเสิร์ตฟรีนี้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับแฟนคลับที่จะมาลง register กับสโมสรมากันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้มากันเลยครับร้อยความสุขกันอย่างฟรีตั้งแต่4 โมงเย็นอย่างที่เรียนให้ทราบยังมีสโมสรหัวหินนะครับเชียงใหม่อุดรและก็สุโขทัยนะครับนี่คือ 12 สโมสรที่ให้ความอนุเคราะห์ กับงานมหกรรมขำกระจายที่จะไปจัดทุกที่นะครับเดินทางไปทุกหนทุกแห่งทุกที่ฉะนั้นการันตีได้ว่าเสียงหัวเราะจะกระจายไปทั่วประเทศแน่จะกระจายไปสู่สโมสรทุกๆสโมสรนะครับฉะนั้นผมถึงอยากจะกราบเรียนว่างานทั้งหมด 12 งาน 12 คอนเสิร์ตเราพร้อมศิลปินพร้อมนักแสดงพร้อมทีมงานพร้อมทางธนาคารออมสินพร้อมทาง PPTV พร้อมนะครับทาง 12 สโมสรหรือทางประธานหลีกวิภาคนะพร้อมที่จะให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับจะต้องทำให้ทุกคนมีความสุขแน่ๆนะครับ
เชื่อว่าสนุกแน่นอนวันนี้แค่ตัวอย่างที่เล่นให้เนี่ยนะคะโอ้โหอันนี้แค่ เย่เย่เย่ 20% เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันจริงจัดเต็มเป็นร้อยเลยโชว์เต็มที่ศิลปินคับคั่งอ่ะอีกหนึ่งครั้งเพลงหนึ่งครั้งนะคะ1 2 3 ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย